สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆป .1 ทั้ง 3 ห้องนะคะ ทั้ง 1/1 1/2 และ 1/3 นะคะ วันนี้เด็กๆยังคงเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม แล้วก็คาดว่าจะต้องเรียนแบบนี้อีกพักใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ทุกวันนี้สถานการณ์ก็ ยังไม่ดีขึ้นนะคะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ มีการตามงานกับคนที่งานค้าง แล้วก็มีการทำแบบทดสอบในแต่ละวิชานะคะ เปรียบเสมือนกับการสอบกลางภาคนั่นแหละ อย่างที่ครูโบบอกไป แต่ว่า คะแนนก็ไม่ได้เอามาคิดในส่วนตรงนี้ 100% นะคะ คะแนนก็จะคิดจาก การที่เด็กๆนั่งเรียนเวลาครูอธิบายแบบนี้ เรียนการเรียนจากวิดีโอแบบนี้ การทำแบบฝึกหัดมากกว่านะคะ ส่วนวันนี้ครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนสระโอนะคะ วันนี้คือวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆมาดูสระโอกันนะคะ นี่คือสระโอ ไหนเด็กๆลองพูดพร้อมกันสิคะ สระโอ เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงสระโอให้ยาวที่สุดนะคะ พร้อมหรือยัง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พร้อมนะคะ สระโอ ทีนี้เรามาสรุปได้หรือยังว่าสระโอเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว เด็กๆว่าเป็นสระเสียงอะไรคะ เสียงยาวนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว มีหน้าตาคล้ายกับรอเรือ แต่สระโอหัวเข้านะคะ ตัวจะสูงกว่าพยัญชนะต้นนะคะ ตัวจะสูงเลยพยัญชนะต้นขึ้นไปนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 42 ค่ะ เปิดหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำสระโอด้วยกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เวลาอ่านหนังสือให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ใต้ตัวหนังสือที่นักเรียนอ่านนะคะ เราจะได้มองเห็นและรู้ว่าตัวเนี้ยออกเสียงอ่านว่าอย่างไรนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นอโอโน บอโอโบ ตอโอโต ลอโอโล ไม้เอกโล ตอโอโต ไม้โทโต ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ยอโองอโยง รอโอคอโรค จอโอรอโจร ดอโองอโดง ไม้เอกโด่ง นอโอตอโนดไม้โทโนต ส่วนบรรทัดนี้นะคะจะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะตัวที่คุณครูขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงไว้นี้คือพยัญชนะต้นนะคะเวลาอ่านหนังสือเราจะต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อนถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวก็อ่านตัวที่1และตัวที่2ตามลำดับนะคะ ถ้ามี แล้วก็อ่านสระเป็นลำดับต่อไปถ้ามีตัวสะกดก็อ่านตัวสะกดแต่คำนี้ไม่มีเราก็ไปอ่านวรรณยุกต์เลยพร้อมนะคะ ผอลอโอโผลไม้เอกโผล่ พอรอโองอโพรง คอลอโอนอโคลน แก้คำนี้อีกแล้ว ต่อเลยนะคะ คอรอโอมอโครม กอรอโอทอโกรธ ต่อไปนะคะจะเป็นคำที่ออกเสียง2พยางค์นะคะ ตออาตา ตอโอโต ตาโต กอโอโกไม้โทโก้ ดออีดี โก้ดี มอโอโม หอโอโห โมโห รอโอโร ตออีตี โรตี ต่อไปนะคะบรรทัดต่อไปจะเป็นกลุ่มคำนะคะมันจะยาวสักนิดนึงเด็กๆค่อยๆสะกดนะคะเวลาสะกดไปแล้วเราต้องจำด้วยว่าเราสะกดคำเนี้ยไปว่าอะไรนะคะพร้อมนะคะ อุบิเหตุเล็กน้อยโทรศัพท์คว่ำ มาแล้วมาแล้ว ตอขอโทษค่ะจออีงอจริง จอโอโจไม้โทโจ จริงโจ ลอโอโลไม้โทโล สออำสำ พอเอาเผา สำเภา รวมทั้งหมดนะคะ จิงโจ้โลสำเภา ต่อไปค่ะลออีงอลิง หออยอหอยไม้โทห้อย หอโอนอโหน ลิงห้อยโหน ยอโอนอโยน ลออูกอลูก ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง โยน ลูกโป่ง เมื่อเราสะกดคำไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ครูโบก็จะพาเด็กๆไปอ่านเป็นคำเลยแบบไม่ต้องสะกดนะคะ นิ้วพร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ โน โบ โต โล โต โยง โรค โจร โด่ง โน้ต โผล่ โพรง โคลน โครม โกรธ ตาโต โก้ดี โมโห โรตี จิงโจ้โล้สำเภา ลิงห้อยโหน โยนลูกโป่ง อ่านแล้วหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเด็กๆมีเวลาก็ย้อนดูคลิปแล้วอ่านอีกนะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่มีเวลานักเรียนก็อ่านตามครูจากในคลิปแบบนี้นะคะ ถ้าเราอ่านบ่อยๆ เราก็จะอ่านหนังสือเก่งนะคะ ทีนี้ไปดูข้อที่2เลย เห็นข้อ2ไหมเอ่ย ข้อที่2นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมสระโอ แล้วฝึกอ่านคำนะคะ เด็กๆเติมสระโอเลย เติมปุ๊บพูดเลยโอ โอ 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 สระโอหัวเข้านะคะ เด็กๆได้สระโอแบบนี้ไหมคะ เด็กๆสังเกตหัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาส่งงานถ่ายรูปส่งงานมา ถ้าสระโอหัวอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่เอานะคะ สำรวจงานตัวเองก่อนด้วยนะลูก สระโอต้องหัวอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เรียกว่าหัวเข้านะคะ ถ้าหัวออก หัวออกแบบรอเรือ ไม่เอานะคะ หัวออกแบบรอเรือแบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะลูก แบบนี้เรียกหัวออกนะคะ แต่สระโอต้องหัวเข้านะคะ สำรวจสระโอของตัวเองให้ดีนะ ทีนี้เรามาอ่านคำที่เราเติมสระโอเมื่อสักครู่นี้พร้อมกันนะคะ ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม ลออูกอลูก ปอโองอโปง ไม้เอกโป่ง ลูกโป่ง ขออาวอขาว ไม้โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด คอโอมอโคม ฟอไอไฟ โคมไฟ สออิงอสิง ตอโอโต สิงโต เราก็จะได้ทั้ง5คำนี้ว่าอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ แตงโม ลูกโป่ง ข้าวโพด โคมไฟ สิงโต ต่อไปนะคะในส่วนของข้อที่3เนี่ย คออะดอคัด ลออายอลาย มออือมือ คัดลายมือ ข้อที่3นะคะ เขาให้นักเรียนคัดลายมือ ตามเส้นประที่เขากำหนดไว้ให้นะคะ เห็นเส้นประไหมคะ เด็กๆพยายามหน่อย ลากทุกครั้งที่เขียนหนังสือเนี่ย ให้เขียนจากหัวก่อนเสมอ นะคะ ให้เด็กๆเขียนจากหัวไม่ว่าจะเป็นสระหรือพยัญชนะนะคะ เขียนเริ่มจากหัวก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็ลากไปให้ตรงตามรอยเส้นประนะคะ 4คำ เขียนคำละ2ครั้งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆย้อนกลับมาเขียนเองได้นะ ในส่วนของหน้านี้เราลืมอะไรไป ลืมบอกเด็กๆว่าหน้าที่ 42 อ่ะ ในไร่ข้าวโพด เด็กๆเห็นในไร่ข้าวโพดข้างบนที่เราอ่านตรงนี้ไหม เจอไร่ข้าวโพดไหมคะ ต้นข้าวโพด ทุกอันเป็นต้นข้าวโพดเห็นไหมทุกต้นที่เด็กมีเด็กอยู่นานใช่แล้ว ให้นักเรียนใช้สี หรือดินสอ ใครอยากจะใช้สีจะได้เห็นชัดเจนก็ใช้สีนะคะ สีได้ดินสอได้นะคะ มาเมื่อสระแอครูให้ใช้สีแดงนะคะ แต่สระโอ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้ คัดสระโอมาให้คุณครู หาสระโอให้เจอนะคะ ไม่ทราบว่าสระโอซ่อนอยู่ตรงไหนของต้นข้าวโพดบ้างนะคะ เด็กๆหาสระโอแล้วคัดส่งมานะคะ รวมถึงข้อ 3 คัดลายมือคำส่งมาให้ด้วย ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่ 4 ก่อนเลย ข้อที่ 4 นะคะ จะเป็นคำมาให้ แต่คำเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ ขาดวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ ในที่นี้เขาจะให้นักเรียนเติมแค่ไม้เอกหรือไม้โทเท่านั้น นี่คือไม้เอกนะคะ ไม้เอกมีขีดเดียวอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ไม้โท มีหัวนะคะทีนี้เด็กๆเราจะมาเติม วรรณยุกต์ ตามคำ ที่เขากำหนดมาให้เนี่ย แต่เขายังไม่ได้มีวรรณยุกต์มานะคะพร้อมแล้วนะคะ คุยโม แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นโม มันยังเป็นมโอโม เราจะทำให้มันเป็นโม เราจะต้องเติมวรรณยุกต์อะไรคะ มโอโม โมเอกโม โมโท โม เอาไม้โทมาไว้บนมอม้าค่ะ เด็กๆใช้ไม้โทนะคะ โมโทโมนะคะ คุยโม คุยพูดไปเรื่อยขี้โม้พูดเรื่องไม่จริง คุยโม้อะไรอย่างนี้ ต่อไปจิงโจ เราจะทำให้เป็นจิงโจ้ จอโอโจ โจเอกโจ โจโทโจ เพราะฉะนั้นเติมวรรณยุกต์อะไรคะ ไม้โท นักเรียนเอาไม้โทนะคะ มาเติมบนนี้บนจอจานนะคะ เพราะวรรณยุกต์เนี่ยจะอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไป ทางโค้ง ตอนนี้มันเป็นทางโค้ง คอโองอโค้ง เราจะทำให้เป็นโค้ง คอโองอโค้ง โค้งเอกโค้ง โค้งโท โค้ง เติมไม้โท บนคอควายหรือบนงองูคะ บนคอควาย เพราะวรรณยุกต์จะอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ คอควายเป็นพยัญชนะต้น แต่งองูเป็นตัวสะกด ดังนั้นเราเติมไม้โทบนคอควาย ต่อไป ลูกโป่ง แต่ตอนนี้มันเป็นลูกโป่ง เราจะทำอย่างไรดีถึงจะเป็นลูกโป่งคะ เด็กๆตอบคุณครู เห็นไหม เราเติมวรรณยุกต์ไม้เอกบนปอปลานะคะ ปอโองอโปง โปงเอกโป่ง โป่งโทโป้ง ไม่ใช่ลูกโป่งนะ ลูกโป่งเราต้องเติมไม้เอกนะคะ เวลาเขียนเขียนอยู่ข้างๆหางปอปลาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตะโก้ ตอนนี้มันเป็นตะโก มันยังไม่โก้เลย เราจะทำให้เป็นตะโก้ เราจะต้องเติมวรรณยุกต์อะไร มาผันพร้อมกัน กอโอโก โกเอกโก โกโท โกนะคะ เพราะฉะนั้นเราเติมไม้โท บนกอไก่นะคะ ต่อไป โม่แป้ง ตอนนี้ยังไม่โม่ เป็นโมแป้ง เมื่อกี้เราเติมคุยโม้ไปแล้ว ใช้ไม้โท แต่ถ้าโม่
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
จะใช้ไม้อะไร มอโอโม
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร
โม เอกโม โมโทโม
รัก
นะคะ เติมไม้เอกบนมอม้านะคะ
ที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
ต่อไปนะคะ เวลานักเรียนเขียนไม้เอกนักเรียนเขียนให้ตรงกับหางมอม้าตรงนี้ นะคะ ต่อไปหอยโข่งตอนนี้ยังไม่เป็นโข่งเป็นหอยโขง เราจะทำอย่างไรให้เป็นโข่ง ขอโองอโขงโขงเอกโข่ง เราเติมวรรณยุกต์ไม้เอกถ้าโขงโทก็โค้งมันจะเลยโข่งไปนะคะ โขงเอกโขงเวลานักเรียนเขียนไม้เอกนักเรียนเขียนให้ตรงกับหางขอไข่นะคะ ต่อไปพะโล ตอนนี้เป็นพะโล ยังไม่โล ลอโอโล โลเอกโล โลโท โล นักเรียนเติมวรรณยุกต์ไม้โทบนลอลิงนะคะ โด่งดังตอนนี้ยังไม่โด่งเลยยังเป็นโดงอยู่เลยดอโองอโดงยังไม่โด่งเลย ถ้าเราจะให้โด่งเราจะต้องเติมวรรณยุกต์อะไรดีนะดอโองอโดง โดงเอกโด่ง โดงโทโด่งเพราะฉะนั้นเราเติมวรรณยุกต์อะไรเอ่ยไม้เอกนะคะ คำสุดท้ายแล้ว โอเอ โอเอนะคะ เราจะเติมวรรณยุกต์อะไรดีตอนนี้เป็นโอเออยู่อโอโอ โอเอกโอ โอโท โอ เราเติมวรรณยุกต์ไม้ โทบนออ่างนะคะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะได้แบบนี้หรือเปล่า ได้เหมือนคุณครูไหมคะ เหมือนเนาะต่อไป ข้อที่5ขอเบียดพื้นที่หน่อยนะคะกระดานเต็ม ข้อที่5เด็กๆเห็นข้อที่5ไหมข้อที่5นะคะเขาให้นักเรียนเขียนคำสระโอจากภาพแล้วฝึกอ่านมีภาพทั้งหมด5ภาพนะคะครูก็ไม่ได้วาดให้เหมือนเดิมเด็กๆดูภาพในหนังสือของเด็กๆนะคะ ภาพแรกก็คือโบ โบเวลาเด็กๆเขียนน่ะ เราจะสะกดว่าบอโอโบใช่ไหมคะ บอโอโบแต่ทีเนี้ย บอใบไม้อ่ะอยู่ทีหลังแต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านบอใบไม้ก่อนเวลาอ่านหนังสือต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อนเสมอ แต่สระโอมันอยู่ข้างหน้า เราก็เขียนสระโอก่อนเลยแล้วตามด้วยพยัญชนะ บอโอโบนักเรียนเติมเลยค่ะบอโอโบ ต่อไปเป็นรูปใบไม้ใช่ไหมใบไม้หน้าตาแบบนี้ก็คือใบโพ เด็กๆก็เติมพอโอโพ ได้ไหมคะบอโอโบพอโอโพต่อไปรูปอะไรเอ่ย โซ่ซอโซ่เนาะโซ่ซอโอโซไม้เอกโซ่ตั้งไว้ก่อนเลยว่าสระโออยู่ข้างหน้าตามด้วยซอโซ่ บนซอโซ่มีไม้เอก ได้ไหมคะแบบนี้ได้ไหมเอ่ยต่อไปนะคะ รูปอะไร โอ่งคำนี้มีพยัญชนะต้นและมีตัวสะกดด้วยนะคะโอ่งแน่นอนต้องใช้สระโอนักเรียนตั้งสระโอขึ้นมาก่อนเลยลูกอโองอโองไม้เอกโอ่งนะคะสระโอขึ้นก่อนเลย พยัญชนะต้นออ่าง ตัวสะกดงองู วรรณยุกต์ไม้เอกนะคะไม้เอกอยู่บนออ่าง แบบนี้นะคะได้ไหมคะอโองอโองไม้เอกโองและคำสุดท้ายนะคะจะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว หอลอโอโหลนะคะภาพนี้คือโหล โหลเอาไว้ใส่ขนมไว้ใส่ของอะไรที่มันของกินที่มันห้าม พวกขนมปังหรืออะไรบิสกิตนะคะเอาใส่โหลไว้ นะอ่ะเราก็ตั้งสระโอขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมหอลอไม่ได้กระดกลิ้นแสดงว่าใช้ลอ ลิงลอลิงไม่กระดกลิ้นนะคะแต่ถ้ารอเรือต้องกระดกลิ้นด้วยนะแยกวิธีแยกระหว่างรอเรือกับลอลิงนะคะหอลอโอโหลตั้งสระโอมีหอหีบตามด้วยลอลิงนะคะ เด็กๆจะได้หอลอโอโหลแบบนี้นะคะเรามาดูกันว่า5คำจากภาพเราได้คำว่าอะไรบ้างสะกดตามเลยนะคะบอโอโบ พอโอโพ ซอโอโซไม้เอกโซอโองอโองไม้เอกโอง หอลอโอโหล โบ โพ โซ โอง โหล เรียบร้อยแล้วก็ไปดูที่ข้อ 6 ให้นักเรียนเขียนชื่อเพื่อนที่ผสมด้วยสระโอไม่ต้องทำ ข้อนี้ไม่ต้องทำนะคะ เว้นไปเลยเสร็จแล้วสุดท้ายมาสรุปความเข้าใจ สระโอกันครูโบขอเบียดพื้นที่ตรงนี้นิดนึงกระดานเต็มแล้วสระโอตัวโตเห็นไหมตัวสูงสระโอเป็นสระเสียงอะไรเอ่ย เมื่อสักครู่ที่เราพูดกันโอ อย่างเงี้ย สั้นหรือยาว เสียงยาว เราสะกดคำว่ายาวได้ว่า ยอ อา วอ ยาว ยอก็คือ ยอยักษ์ เขียนเลยค่ะ อา ก็คือ สระอา วอ ก็คือ วอแหวน ยอ อาวอ ได้ว่า ยาว มาแล้วยาว เด็กๆเขียนเหมือนครูโบไหม เก่งมาก สระโอมีเสียงยาว เขียนไว้ที่ไหนของพยัญชนะต้นคะ ข้างหน้า มาสะกดข้างหน้าด้วยกันนะคะ ขอ อา งอ ขาง ไม้โทข้าง ขอก็คือ ขอไข่ อา ก็คือ สระอา งอ ก็คือ งองู เด็กๆเขียนเลยนะคะ โทก็คือไม้โทไว้บนขอไข่ ทันไหม ทันนะคะ ได้ข้างแล้วต่อไป ครูโบก็ได้ยินเด็กๆตอบด้วย ครูโบเก่งมาก อัจฉริยะมาก ต่อไปนะคะ หน้า ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ หอ นอ อา หนา ไม้โทหน้า หอก็คือ หอหีบ นอ ก็คือ นอหนู อา ก็คือ สระอา โทก็คือ ไม้โท หอกับนอเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ดังนั้นวรรณยุกต์จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่2ก็คือนอ หนูนั่นเอง อ้าว ได้ไหมคะ แบบนี้เขียนเหมือนคุณครูไหมเอ่ย เขียนเหมือนเก่งมากนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เสร็จสระโอเพียงเท่านี้นะคะ คลิปสอนประมาณ 23 นาที ไม่เกิน 25 นาทีนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะดูจนจบนะคะ ค่ะ ขอบคุณเด็กๆมากนะที่ตั้งใจฟังตั้งใจดูจนจบ ขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่ดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิด ในคลิปก็จะมีโทรศัพท์คว่ำบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาสอนเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ